สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับนัดที่ สอง กลุ่ม A ระหว่างทีมชาติสกอตแลนด์นะครับพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลาตีสองนะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มมาที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติสกอตแลนด์กันก่อนนะครับงานปาร์ตี้ของกองเชียร์ตาตันอาร์มี่นะครับเปิดฉากนัดแรกของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยล้วนแล้วกลายเป็นที่กล่าวขวัญนะครับพูดถึงกันทั้งเอ่อทั้งเมืองเลยนะครับถึงสีสันกองเชียร์ที่ขนกันมาอย่างคึกคักนะครับทุกคนเนี่ยร้องรำทำเพลงยิ้มแย้มกันอย่างสนุกสนานนะครับโดยไม่ได้สนใจว่าผลการแข่งขันนะครับเออถ้าชนะก็ดีถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับมาปาร์ตี้มาสนุกกันนะครับมาร่วมทัวร์นาเมนต์เป็นสีสันนะครับได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นะครับทางสกอตแลนด์ถึงแม้นะครับจะแพ้ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่านักเตะของทางสกอตแลนด์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีกำลังใจที่ลดลงนะครับโดยนั้นเนี่ยนะครับ สกอตแลนด์นะครับได้มาหนึ่งประตูนะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับเท่ากับว่าสกอตแลนด์นี้ยังยิงเยอรมันไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในนั้นเนี่ยที่เจอกับสวิตเนี่ยมันต่างออกไปนะครับแต่ว่าเป็นทีมที่ในเกรดที่ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับสวิตนะครับกับสกอตแลนด์อาจจะดูสูสีสูสีนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ลูกทีเด็ดที่ขาดนะครับและสกอตแลนด์จะเป็นจะต้องชนะนะครับให้ได้นะเพื่อการันตีโอกาสในการเข้ารอบต่อไปให้ได้แล้วไปลุ้นกับฮังการีในนัดสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมของนะครับสตีฟคลาร์กเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจากสิบนัดหลังสุดในทุกทัวร์นาเมนต์นะครับนักเตะที่พร้อมลงเล่นนะครับจะไม่มีแรนพอร์เทียสนะครับจากการโดนใบแดงนะครับที่เหลือก็ลงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่เหลือนะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งสวิตกันบ้างนะครับเปิดฉากได้สวยมากๆนะครับถือว่าเป็นการชนะนะครับที่โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับชนะฮังการีไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ทางสวิตเซอร์แลนด์มีโอกาสเข้ารอบสูงมากนะครับนักเตะก็มีสมาธิกันดีนะครับอยู่ในเกมเนี่ยก็ต่อบอลครองเกมนะครับรวมถึงจังหวะทำประตูก็ไม่ใช้โอกาสให้เปลืองมากๆนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยมีช็อตที่แฟนบอลสวิตเซอร์แลนด์นะครับโอ้โหดีใจกันมากๆเลยครับนั่นก็คือการยิงประตูของบริลเอมโบโรนะครับที่นะครับยิงประตูนะครับในช่วงก่อนหมดเวลาเนื่องจากว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกกับทีมชาติตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วมีอาการบาดเจ็บไปนะครับทำให้ตอนนี้นะขุมกำลังของสวิตเนี่ยอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับตอนนี้มูรัตยาคินกุนซือของสวิตนะครับก็ มีข่าวดีเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือเดนิส ซาคาเรียกองกลางที่รักษาการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับตอนนี้สามารถนะครับเข้าซ้อมได้แล้วนะครับและกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมบนนะมานั่งสำรองนะครับสามารถที่จะเป็นตัวเลือกนะครับชั้นดีได้ด้วยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจนะครับสองทีมนี้เคยเจอกันมาแล้ว สิบหก ครั้งสกอตแลนด์ชนะแปดสวิตชนะห้าเสมอกันไปสามครั้งนะครับมาดูสกอตแลนด์ที่เหนือกว่าเนาะครั้งสุดท้ายเจอกัน สองพันหก นะครับสวิตชนะไป สามหนึ่ง ranking สกอตแลนด์สามสิบเก้าสวิตอยู่ที่ สิบเเก้า นะครับแล้วก็ตอนนี้สวิตแพ้เพียงนัดเดียวจาก สิบห้า นัดหลังสุด สวิตชนะ สาม นัดจาก สี่ นัดหลังสุดนะครับสกอตแลนด์เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ครั้งหลังสุด แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โหสถิตินี่แม่มีโอกาสพลิกได้เหมือนกันนะสกอตแลนด์นะครับมีโอกาสยิงประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ประตูต่อนัดสวิตอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองนะครับสกอตแลนด์โหต้องยกให้กัปตันทีมเลยครับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายวัยสามสิบ ปีจากลิเวอร์พูลนะครับเป็นกัปตันทีมชาติคนปัจจุบันและเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมนะครับเป็นทุกอย่างให้กับทีมชาติและสโมสรเลยทีเดียวนะครับเล่นกับลิเวอร์พูลไป สามสิบเอ็ด นัดยิงไปสามนะจ่ายอีกสองนะครับฤดูกาลนี้ในทีมชาตินะครับเล่นไป เจ็ดสิบสอง นัดยิงไป สาม และจ่ายอีก สิบนะครับค่อนข้างที่จะครอสบอลได้แม่นนะครับกองหลังของสวิตต้องระวังทีเดียวนะครับ ทีมชาติสวิตนะครับน่าจะเป็นมิเชลแอบิเชอร์นะครับกองกลางวัยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรโบโลญญาโชว์ฟอร์มได้ดีในนัดเจอกับฮังการีนะครับผลงานยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้โบโลญญานะครับเป็นตัวหลักนะครับให้เขาเป็นตัวหลักเลยนะครับเล่นถึง สี่สิบเอ็ด นัดจ่ายอีกสองนะครับในทีมชาติลงเล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัดยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับเป็นกองกลางตัวรับและเป็นปีกขวาได้ด้วยนะครับสิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับสกอตแลนด์สตีฟคลาร์กนะครับคงไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนเยอะนะครับโดยอาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะครับตัวกองหน้านั่นเองนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าลอเรนซ์แชงแลนด์นะครับจะได้พิสูจน์ความคมบ้างนะครับหลังจากที่นะครับเอ่อแทพอร์เทียสนะครับถูกแบนไปนะครับและน่าจะมีโอกาสของแกรนท์แฮนลี่นะครับโดยระบบนะครับจะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับเหมือนเดิมผู้รักษาประตูมือหนึ่งแอนกัสกันนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนนะครับแจ็คเฮนรี่นะครับเอ่อคิเรนเทนนี่นะครับแล้วก็แกรนท์เฮนรี่จากนอริชนะครับกลางสี่คนมีแบ็คขวาแอนโทนีลอสตันกลางรับสองคนนะครับสกอตแม็กโทมิเน่กับบิลลี่กิลโมนะครับทางซ้ายเป็นอดูโรเบอร์สันกลางรุกสองคนแลนคริสตี้กับจอห์นแม็กกินนะครับหน้าเป้าลอแรงเชงเลนนะครับไปที่สวิตกันบ้างนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับมูราจาคินนะครับยังคงเช็คความฟิตของสเวนชูเบอร์ในขณะที่ซิวันวิทเมอร์และโรเม่ฟอยเลอร์จะถูกพักการแข่งขันไปจากคำแนะนำของแพทย์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนายใหญ่ของสวิตเนี่ยจะไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนสูตรนะครับเพราะว่านัดที่เล่นฮังการีก็เล่นได้ดีนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูยานซอมเมอร์นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนนะครับโมริเอลคันจี้นะครับฟาเบนชาแล้วก็ริคาโดริเกสจะได้ลงเล่นพร้อมกันนะครับกองหลังสี่คนมีไว้ขวาใช้ซิวันแมตวิทแมนนะครับจากไมล์ศูนย์ห้ากราฟสองคนนะครับใช้กริชก้าอยู่คู่กับโรเม่ฟอยเลอร์นะครับใช้มิเชลเอบิเชอร์เป็นมิเชลทางฝั่งซ้ายนะครับกลางรุกสองคนรูเบนวากาสยืนคู่กับแดนเอนดอยนะครับหน้าเป้าเป็นควาดโวดูอานะครับทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่าสวิตเนี่ยนะครับน่าจะคมกว่าสกอตแลนด์ที่แบบแหมดูฟอร์มยังสเปซสปะในช่วงแรกนะครับในนัดแรกที่เจอกับเยอรมันเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับเรียกว่ามีความอุดดี้สูงมากๆนะครับในขณะที่สวิตเนี่ยโอ้โหแน่นอนกว่านะครับน่าจะมีการชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์ไซต์นี้นะครับของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับ การันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ เรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด แปด ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะ